พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือและกรี๊ดดังๆให้ G20 ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มากันเยอะขนาดนี้ต้องช่วยกันกรี๊ดดังๆนะจ๊ะ มาค่ะดูเพลงแรกของพวกเราเลยดีกว่านะคะกับ Don't Worry ค่ะ
Let's go party, my don't worry. I know you want me, love you baby. Yeah, yeah. Oh baby, don't worry, don't worry. ก็แค่ออกไปปาร์ตี้ไปละลายก็ get ready. Oh baby, don't worry, don't worry. มีใจให้เธอเต็มที่ไปมาแจ้งก็ฉันก็แซ่ และภาพคนดีขอไปมันคืนนี้และตาคนดีขอไปได้สักที ฉันรักคนดีแอลกอฮอล์ไม่มีเรื่องเธอที่ฉันแสนดีที่ฉันทำเพลง You tell me tell me baby so I will go go to party อยากจะสอบถามเธอคนดีฉันมี party get tonight. Hey boy, let me know. Hey boy, let me go. ฉันกลับมาตรงเวลาแต่เธอยังติดฉัน Oh baby, don't worry, don't worry. ก็แค่ออกไปปาร์ตี้ไปละลายก็ get ready. Oh baby, don't worry, don't worry. มีใจให้เธอเต็มที่ไปมาแจ้งก็ฉันก็แซ่ I love you baby, I I love you baby, I I love you baby. I love you baby, I I love you baby, I I love you baby. ไม่ให้ฉันต้องโปรดทำหน้าเป็นอย่างนี้ ไม่คิดจะลาจากเธอไปในคืนนี้ ฉันขอแค่เพียงแต่เธอจะ say agree 'Cause when the party comes ฉันคงต้อง leave. Yeah, let's go down to floor ออกมาเลยไม่ต้อง wait ไม่ต้องรอปล่อยตัวเปิดใจให้รีพาไปไม่ต้องสนใครทำไรทำไปแต่หลายฉันไม่ก็รอนะทำยังไงได้ที่ยอมซะมีคนคุยคุยก็ต้อง make friends แต่คิดมากไป just friends. Don't worry, don't worry. ก็แค่ออกไปปาร์ตี้ไปละลายก็ get ready. Oh baby, don't worry, don't worry. มีใจให้เธอเต็มที่ไปมาแจ้งก็ฉันก็ say I love you baby, I I love you baby, I I love you baby. I love you baby, I I love you baby, I I love you baby. I love you.
Yeah, พร้อมกันแล้ว Oh baby don't worry oh don't worry ก็แค่ออกไปปาร์ตี้ไปละลายดูแค่ radio baby don't worry don't worry มีใจให้เธอเต็มที่ไปมันแสนก็ฉันก็แสน
Party go to over but I just wanna live a little bit longer ก็จะมาถึงก็กับเที่ยงคืนเธอก็รู้ไม่ต้องทำแก้มือให้ baby I just want some more เพราะเวลาที่ให้มันคงเพียงพอ And you my love don't worry me ทำให้กันตีสิทำให้เราไม่ฝันดี
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเหล่าหน้าม้าของเรามากโอ้ใจเย็นใจลูก
ทำหน้าที่ได้ดีมากลูก รู้สึกปลื้มกับแฟนคลับของเรามากจริงๆ แต่ว่าเราจริงๆแล้ววันนี้เราก็มารวมตัวกันนะคะเพื่อเป็นการเขาเรียกว่านะทำบุญด้วยเนาะแล้วก็ เอ่อช่วยๆนะคะพี่น้องที่อยู่ตามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทหารนะคะ หรือว่าคนที่ได้รับความเดือดร้อนนะคะแล้วก็รวมถึงชายแดนเขมรด้วยนะคะ
ช่วยเหลืออุทกภัยเนาะที่เพิ่งโดนไปเลยทางชาวใต้ของเรานะคะ
ใช่ นะคะก็คนไทยเหมือนกันนะคะยังไงเราต้องช่วยเหลือกันนะคะ ด้านนู้นจะมีเสื้อนะสวยๆนะคะได้คือ City to Hero นะคะขายอยู่นะคะ
แต่เดี๋ยวจะมีเสื้อของเราเองมาประมูลกันด้วยนะคะ ก็
ประมูล
ช่วยกันประมูลนิดนึง อ่ารอ พิชาแป๊บนึงค่ะรอเต้
เสื้อเท่าไหร่นะคะเมื่อกี้เสื้อตัวละ สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะ
อ่า ค่ะเริ่มต้นใช่ไหมคะ ใช
ใช่
่
ขายในประมูลนะคะ
กี้น้องเมื่อกี้น้องแคนดี้มาเฟียเท่าไหร่นะ พันหนึ่ง พันหนึ่ง G ยี่สิบ เอาเท่าไหร่ดีคะ
ขอแสนหนึ่งนะ
ฮะ
ห้าพันหรือห้าร้อยนะลูก ห้าร้อยเออห้าพันอุ้ยมีป้ายไฟสวยงามมากเลยนะ ตรงนั้นดูไฮเทคมากทีเดียว
โอ้ยไฮเทคโซเนาะป้ายไฟจาก iPad
ปืนปิดอ่ะคุณแม่ทุกคนนะคะ เตรียม standby จ่ายตังค์ในการประมูลนะคะ เราไม่ได้หวังจากใครเราหวังจากแม่เราเนี่ยแหละนะคะ โอเค ตอนนี้ไปดูซิงเกิลล่าสุดของเรากันดีกว่านะคะ กับเพลงนี้เลยค่ะ Bye Bye Boy ค่ะ
Bye Bye Boy ค่ะ G twenty y'all Original gal that you got Bra, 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 set your heart on fire. สังเกตดีๆแล้วเธอจะรู้ว่าฉันกำลังเปลี่ยนไป ไม่เดือดไม่ร้อนไม่แค่ไม่สนและจะไม่ทนอีกต่อไป ไม่ tell me you care I think it's wrong กันมา You know that you can my แค่จะมา So don't you talk anymore อยากแยกแยกกันสักดีกว่า So don't ชอบแค่ได้บอกฉันว่าเราคุยกันจบแล้ว Getting fun to think about Love is all around ทำไมต้องแคร์ Boy มีตั้งมากมายที่ทำมาหอย Oh my baby boy I gotta let you go ต้องคอยออก Bye bye boy ไปไกลไปไกลไกลจากฉัน Bye bye boy ไปไกลไปไกล oh baby Bye bye boy Goodbye ไม่มีเธอไม่ crazy Bye bye boy Don't cry yeah yeah oh baby วิชาความรักของเธอกับฉันที่มันไม่เคยเปลี่ยนจบกันดีๆรู้สึกดีๆยังคงมีให้ตลอดไปแต่มันที่นี้มันคงต้องมียังคงยังอยู่แต่แค่ไม่รู้จะต้องทำไมแค่ทำไมแค่ที่ตาเป็นสองคนที่ชอบแยกแยกแยกกันสักดีกว่าสองคนที่ชอบฉันว่าเราคุยกันจบแล้ว แค่ดีกว่าที่ไม่มีตาย พี่สาวเราทำไมต้องแคร์ ตั้งมากมายที่ทำมาหอย Oh my baby boy I gotta let you go พร้อมกัน Bye bye boy ไปไกลไปไกลไกลจากฉัน Bye bye boy ไปไกลไปไกล oh baby Bye bye boy Goodbye ไม่มีเธอไม่ crazy Bye bye boy Don't cry yeah yeah oh baby To the beat, to the beat, yeah. To the beat, to the beat, I beat it. Don't stop, don't stop now. Bye bye boy ไปไกลไปไกล ช่วยน้องหน่อย Bye bye boy ไปไกลไปไกล oh baby Bye bye boy Goodbye ไม่มีเธอไม่ crazy Bye bye boy Don't cry yeah yeah oh baby Bye bye boy เดินคอตกคือจบเสร็จมันก็ Bye bye boy คนที่เคยบอกว่ารักกันจริงๆ Bye bye boy เชื่อ You won't be shy I want Bye bye boy I swear to God you might got my yeah I'm happy with my girl Little boy to my world. You can't cry, but she's so try, Now I feel like a girl ไม่เจ็บไม่ทนไม่ hurt yeah It's time to say goodbye to cry yeah goodbye oh baby.
โอ้โห โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะ
มีหนุ่มให้ดอกไม้ด้วย
น้อยนะ
ขอบคุณ โอ้ย thank you very much หนุ่มคนนี้หน้าคล้ายๆนิวเคลียร์นะ
ขอบคุณครับ เหมือนมีความสัมพันธ์กันลับๆ
ลูกเพจเอ้ย
เจ๊ไม่ใช่
เอ้ยไม่ใช่
น้อง
น้องน้องน้อง
ขอบคุณค่ะมีหนุ่มให้ทิชชู่
ขอบคุณ นั่น
ขอเสียงปรบมือและกรี๊ดดังๆให้ G20 อีกรอบหนึ่งค่ะ
ค่ะ
สวยไหมคะ สวยไหมคะ สวย
คือดิฉันพูดไม่ออกค่ะ
คือก็ไม่รู้จะพูดอะไรเพราะว่าเห็นเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็ก
นี่น้ำค้างนะคะคนจัดงานของเราในวันนี้ตบมือให้หน่อยแล้ว นะเราต้องยกความดีความชอบให้กันหน่อย
จริงๆแล้วกับพิชานี่รู้จักตั้งแต่ปอะไรคะคุณ
อันปอเนาะ
ปค่ะ
ปอ
ปสี่กี่ปีแล้วคะ
ใช่ อย่าให้นับเดี๋ยวฉันจะแก่เดี๋ยวคนรู้อายุ
อ๋ออยู่คนจะรู้อายุเรา
นะเราอย่าไปนับ
ไม่อยากอยู่ใกล้น้องวอกเลยสวยมากดิฉันรู้สึกเหมือนว่าเป็นป้าออกจาก magazine สืบจากศพ
โอ้โห แฟนคลับชอบใจค่ะ
ให้ทุกคนแนะนำตัวอีกทีนึงดีกว่าค่ะ
อ่าได้ได้
ค่ะ สวัสดีค่ะ นิวเคลียร์ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะทิชาค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ มิวกี้ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะแคทค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ มอค่ะ
สวัสดีค่ะน้ำค้างค่ะ แม้เสียงกรี๊ดดังมากว้า
อย่านะทุกคนน้ำค้างเขาจ้องจะสะดุดขาพวกเราอยู่นะ
ไม่ดิฉันกะว่าดิฉันจะสะดุดขาสักคนหนึ่งเนี่ยแหละค่ะแล้วก็กำจัดออกไปอย่างเงี้ยค่ะจริงๆเห็นมาตั้งแต่ฝึกซ้อมแล้วนะคะ
แล้วก็จะเข้ามา
อ่ะให้ G20 พูดความรู้สึกดีกว่าค่ะที่มาทำงานดีๆอย่างนี้รู้สึกไงบ้างคะ
ค่ะก็ในฐานะที่เป็นคนไทยนะคะ ก็ดีใจค่ะที่ได้มีส่วนช่วยเหลือคนไทยด้วยกันเนาะเพราะเราไม่ได้มีโอกาสลงไปแบบถึงที่อะไรเงี้ยแต่ว่าได้มาทำอย่างนี้ก็ดีค่ะ
ใช่ จริงเหรอคะนิวเคลียร์ขอแซวนิวเคลียร์นิวเคลียร์ขอแฟนมาหรือยังคะ
ใช่
เขาอยู่
อะไร
แฟนคุณอยู่ไหนคะดิฉันเหมือนก็เห็นแฟนคุณอยู่แถวๆนี้หรือเปล่าคะ
ไม่รู้เป็นอะไร
แฟนใครไม่รู้ก็ต้องเตรียมตังค์ไว้ประมูลเสื้อที่แฟนตัวเองจะเปิดประมูลเร็วๆนี้ด้วย
นี่
ไม่ค่ะ พอโชว์เสร็จหายไปเลย
หายไปเลยโอ้ตายแล้วกลัวเสียตังค์มากนะ
หายไปเลย
อ่ะทิชาคะว่าว่ายังไงคะเมื่อกี้
ก็ ก็เห็นเพื่อนเหนื่อยนะคะงานนี้ไม่ได้จัดขึ้นมาได้ง่ายๆนะคะจริงๆมันต้องอาศัยแรงกายแรงใจเยอะมากการเตรียมงานที่เยอะมากเลยนะคะแล้วคือทำชีก็ไม่ได้อะไรไม่รู้ชีจะทำทำไมแต่ชีอยากช่วยเหลือคนจริงๆได้บุญนะคะงานนี้
ทำแล้วได้บุญไงคะ คือหนังหน้าไม่ดีก็ใจบุญนิดนึงได้ไหมคะ
เพื่อฉันจะได้สวยๆใช่ไหมจ๊ะ
ชาติหน้าเผื่อจะสวยแบบพวกคุณนะคะ
ดีมากนะคะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าใครนะคะที่พอจะมีในเรื่องของทุนทรัพย์นะคะหรือว่าแรงใจที่จะช่วยเหลืออย่างที่บอกทั้งพี่น้องชายแดนทางภาคใต้นะคะแล้วก็คนที่ได้รับเขาเรียกว่าไงความเดือดร้อนจากอุทกภัยเนาะแล้วก็รวมถึงชายแดนทางเขมรด้วยนะคะที่มีการสู้รบกันทหารก็บาดเจ็บหลายนายเลยทีเดียวนะคะยังไงอยากให้ช่วยช่วยเหลือกันนะคะพวกเราเป็นคนไทยเหมือนกันค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมีใครจะฝากอะไรไหมคะ
ฝากผลงานตัวเองก็ได้ เราฝากผลงานบ้างไหม
ค่ะงั้นฝากผลงานแล้วกันเนาะ
อ่ะ วงนี้ที่ฉันโปรโมทเต็มที่ค่ะ ผู้สื่อข่าวถ่ายเลยนะคะ ถ่ายนะคะ G20 นะคะ เพื่อนสนิทกันมานานต้องถ่ายนะคะอ่ะฝากผลงานของตัวเองค่ะ
ค่ะก็พวกเรา G20 นะคะขอฝากผลงานนะคะซิงเกิลแรกค่ะ Don't Worry นะคะแล้วก็ซิงเกิลที่ สอง คนละมุมโลกแล้วก็ซิงเกิลล่าสุดของเรานะคะ Bye Bye Boy ค่ะแล้วก็รับรองว่าซิงเกิลที่สี่เนี่ยออกมาเร็วๆนี้แน่นอนค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ แล้วเรายังจะมี go inter ใช่ป่ะคะนิชา
จะมีโออินเตอ
ใช่ค่ะ
ร์
go inter
ใช่
แต่ยังไม่บอกว่าที่ไหน
ที่ไหนที่ชาโทรมาบอกอยู่ไม่รู้ว่าที่ไหนนะคะบอกว่าต้องไปฝึกอะไรสักอย่างตลอดเวลา
ภาษาภาษา
ภาษาเหรออืมเห็นทิชาบอกว่ายากมากๆเดี๋ยวต้องดู
ใช่
ใช่
ว่าอะไรนะคะ
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยฉันขอบอกหนึ่ง G20 เนี่ยเป็นวงที่พอวันแรกที่รู้ว่าจะจัดงานดีๆอย่างนี้ปุ๊บโทรไปหาทิชาเลยทิชาบอกว่าให้โทรไปที่ค่าย
ใช่
เชื่อไหมคะพอค่ายไปถามเนี่ย G20 ทั้ง ห้า คน ยินดีมาโดยที่เป็นวงที่เหนียวแน่นตั้งแต่แรกเลย แล้วก็มาจนถึงทุกวันนี้
อืม ถูกต้อง
ใช่อยากมามากแบบอยากมามากเพื่อทำความดีสวยและใจดีนี้
เราก็อยากจะทำบุญเผื่อชาติหน้าจะสวยกว่านี้อีก
โอ้พอแล้วล่ะค่ะ ถ้าพวกคุณสวยกว่านี้ดิฉันก็ไปไถนาแล้วล่ะตอนนี้ อ่ะตอนนี้นะคะเป็นเวลาที่สำคัญแล้วล่ะ เราจะเปิดการประมูลของ G20 G20 ได้เซ็นไว้เรียบร้อยแล้ว ครบทั้ง ห้า คน แต่ว่ามีพิเศษกว่านั้นค่ะ เดี๋ยวลงจากเวทีไปปุ๊บ G20 จะจูบลงไปบนเสื้อด้วย
เออ
แล้วระหว่างที่ขึ้นมารับ G20 จะกอดคนที่ประมูลไปได้ด้วย เออ เอ๊ะ ดิฉันถามแฟนว่าคุณเรียกนะ
นั่นสิฉันเหงื่อเหงื่อฉันเริ่มตก
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
เออเออ
ก็เนี่ยให้แม่ประมูลไป
รออยู่
อ่ะเรามาเริ่มเปิดประมูลเสื้อที่มีลายเซ็น G20 ค่ะ เริ่มที่ราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ มีใครให้มากกว่า สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทไหมคะ มีด้านไหนให้มากกว่า
ข้างบน
สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะข้างบนข้างบนมีไหมคะ
อย่าอายค่ะอย่าอาย
ข้างบนร่วมประมูลได้นะคะ
ข้างบนเริ่มประมูลไหมคะ
ห้าร้อย
ข้างบนไหมคะ
คุณแม่ให้ห้าร้อยห้าร้อย
คุณแม่ให้ห้าร้อยค่ะ ข้างบนมีไหมคะ ห้าร้อยค่ะ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะคะ ห้าร้อย มีไหมคะ มากกว่า ห้าร้อย มีไหมคะ
เสื้อชมพูเสื้อชมพู
เฮ้ย
มีไหมคะเสื้อชมพูมีไหมคะแฟนคลับแฟนคลับคุณแม่ของดิชา
เท่าไหร่คะเท่าไหร่คะ
คุณแม่ของใครดิฉันดิฉันให้เองค่ะหกร้อยค่ะของเพื่อนสนิทค่ะ
อ่า
มาค่ะดิฉันซื้อเองค่ะเพื่อนสนิทค่ะประมูลให้เลยค่ะมีไหมคะมากกว่าหกร้อยค่ะ
โอ้ยช่วยหน่อยเร็วขาย
คุยกัน
ช่วยหน่อยเร็ว
หน้า
คุยกันแต่ไม่ยอมยกมือหมายความว่าไง
สู้แคนดี้มาเฟียได้ไหมคะสู้แคนดี้มาเฟียได้ไหมคะ
ยังไง
นี่เราเซ็กซี่ไม่เท่าน้องใช่ไหมคะ
มีใครให้มากกว่าห้าร้อยไหมคะคุณแม่ดิชาว่าไงคะคุณแม่ดิชาให้หนึ่งพันบาทค่ะ
พันเย้ มากกว่าแล้วมากกว่าแล้ว
มีใครได้มากกว่า หนึ่งพัน บาทไหมคะมีคุณแม่ใครใหม่คะที่ฉันจะได้เชียร์ถูก
พี่อาร์ตค่ะพี่อาร์ตพี่อาร์ต
พี่อาร์ตคะไม่ไหมคะให้ไหมคะมากกว่า
พี่อาร์ต
หนึ่งพัน บาทไหมคะ หนึ่งพัน
พันไปแล้วพันไปแล้ว
ไปแล้วค่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยไหมคะพี่อาร์ต หนึ่งพันหนึ่งร้อยไหมคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย
หนึ่งพันหนึ่งร้อย
พี่อาร์ตให้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ค่ะมีใครมากกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ไหมคะ
คนก็ได้
ได้านบนได้นะคะ ด้านบนมีไหมคะคุณแม่ดิชาสู้ไหมคะ
มีไหมคะ
คุณแม่ดิชาสู้ไหมคะหนึ่งพันหนึ่งร้อยคุณแม่ดิชาบอกหนึ่งพันสองร้อยค่ะพี่อาสู้คุณแม่ดิชาไหมคะ คุณแม่พี่อาสู้คุณแม่ดิชาอีกหนึ่งค่ะ มีไหมคะ
ร่วมกันทำบุญนะคะไม่ต้อง
มีค่ะร่วมกันทำบุญค่ะ มีใครมากกว่าหนึ่งพัน
หนึ่งพัน
หนึ่งพันสามร้อยบาทค่ะ จากทางด้านนี้นะคะหนึ่งพันสามร้อยบาทค่ะ
เอ อ
มีไหมคะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะโอ้ยหนึ่งพันห้าร้อยบาทแล้วมีไหมคะ
หนึ่งพันห้าร้อย เริ่มสนุกแล้ว
คุณแม่นิวเคลียร์ให้หนึ่งพันห้าร้อยบาท
เริ่มสนุกแล้ว
มีใครจะให้มากกว่านี้ไหมคะ
พี่จอนสนใจจะให้ไหมคะ
มีไหมคะ คุณแม่ดิชาสู้คุณแม่นิวเคลียร์ไหมคะ สู้คุณแม่นิวเคลียร์ไหมคะ ให้คุณแม่นิวเคลียร์คุณแม่ดิชาบอกว่ายอมให้คุณแม่นิวเคลียร์แล้วนะ
เอาเซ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  อ้าวไหนบอกคุณแม่จะทุ่มไง
เออ
เออไปเตรียมกับแม่ก่อนค่ะดิฉันยังไม่ปิดประมูล
คือเมื่อกี้ดิฉันพาคุณแม่ไปช้อปปิ้งมาห้าชั่วโมงเต็มแม่อาจจะเริ่มลำบาก
เอาเหรอ อ๋ออ๋อ
หนึ่งพันห้าร้อยครั้งที่หนึ่ง
เอาเอาอยากได้มากกว่านี้อ่ะ
คุณจะแจกอะไรแล้วถ้าคุณจะเอามากกว่านี้มา
ไม่ฉันอยากให้ทุกคนคิดว่าช่วยเหลือพี่น้องชาวใต
อ๋อช่วยเหลือพี่น้อง หนึ่งพัน้ห้าร้อย บาท นับครั้งที่สอง
นะคะไม่ได้เยอะมากเกินไป
นับครั้งที่สองแล้วนะคะ
สอง สองจุดสอง
สองจุดสอง มีอีกไหมคะ ถ้าไม่มีขอปิดการประมูลที่หนึ่งพันห้าร้อย
มีไหมคะมีไหมคะมีไหมคะ
บาทค่ะ
เย้ มา
เย้
ขอเชิญคุณแม่นิวเคลียร์ค่ะ ขอเชิญคุณแม่นิวเคลียร์ค่ะ
มาแล้วมาแล้ว
ถ้าเป็นคุณแม่คุณดิฉันแถมจูบให้ด้วยจ้ะ
แถมจูบด้วยจ้ะ
ทำไม ไม่กล้าขึ้นมา
แถมจูบด้วยนะจ๊ะ
อาจูเนียร์มาก็ได้
แดเนียลเลยนะแดเนียล
ครอบครัวใครเนี่ย
ไม่รับดิฉันจะเอาไปแล้วนะ
หน้าตาดีทั้งบ้าน
ไม่ขึ้นมาดิฉันเอาไปแล้วนะ
อายให้หนูแทนไหมคะเพราะว่าของบ้านหนู
อ่ะแดเนียลมาแล้ว
ได้ เดี๋ยวน้องไม่มีศิลปินต้องเอาน้องมาอ่ะน้อง
มาแดเนียล
หลานค่ะ
สวยมาเร็วลูก
สว ย
สวยเห็นไหมฮะสวย
สวยทั้งบ้านนะบ้านนี้
อ่ะท่านผู้จัดการผู้จัดการดาราในนี้มีนะคะ น้องนิวเคลียร์นะคะเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศนะคะ
อ่ะ อ่ะตรงนี้เลยลูก
เย้ร่วมกันทำบุญ
อ่ะมอบค่ะและแจ้กแจกกอดด้วยค่ะกอดด้วยค่ะ
เย อ่ะ
Free hug free hug
free hug free hug ค่ะจาก G20 ค่ะ
Thank you Thank you
ถ่ายรูปถ่ายรูปตรงนี้ตรงกลาง ถ่ายรูปถ่ายรูปเออโชว์เสื้อด้วย
ถ่ายรูปค่ะถ่ายรูปก่อนค่ะ โอ้สวยแล้วยังใจบุญอีกนะคะ G20 นะคะและครอบครัวนะคะ G20 และครอบครัวสวยและใจบุญนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ G20 ด้วยค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากนะคะแต่ว่า G20 กับ Candy Mafia ยังไม่ไปไหนนะคะยังจะช่วยเราขายเสื้ออยู่ตรงนี้นะคะและท่านผู้ชมอย่าเพิ่งเดินไปไหนนะคะเพราะว่าอีกสิบนาทีนะคะพี่เจเจตรินค่ะพี่เจของเรานะคะจะมาถึงแล้วนะคะเพราะฉะนั้นอีกสิบนาทีจะเป็นช่วงเวลาที่สำ